สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ kinglegacy ผม เอ้ย คลิปมันต้องเปิดแบบอย่างนี้ไม่ได้เปิดล่าเลยอย่างนี้ไม่ใช่แบบมึงเปิดมาเอื่อยเฉยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย อ่าอ่าอ้าว อะไรวะ อ๋อต้องกดอันนี้เหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ช่างแม่งช่างแม่ง โอเคเกมนี้ก็เป็นเกมของ One Piece นี่แหละ ออกแนวแนวเดียวกับ Blox Fruits อ่าโอเคตกลงไปเลย อ่ะมันแปลว่าตกลงไม่ใช่เหรอวะจำได้ ไอตัวนี้ quest แน่นอน อ่า ก็ยังไม่ใช่อีกเหรอวะ อ่า อะไรวะเนี่ยไอเหี้ย อันนั้นอะไร ตัว quest ป่ะ โอเคสตาร์ท โอเค เออ ตัวนี้ไม่เข้าใจเฮ้ย เฮ้ย ผลปีศาจว่ะ กิฟซื้อดิ ไหน โอ้โหมันต้องใช้ Robux หมดเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย ผลตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อัลอัลโลซอรัสอ๋อมันคือตัวไดโนเสาร์พันธุ์เหี้ยเหรอผมไม่รู้จัก บาเรียระเบิด บาชิโออันนี้ผลควีนผลควีน มีผลพาด้วยทุกคนผลพาใน Blox Fruits นี่ตึงนะแต่ไม่รู้ว่าผลในนี้ตึงหรือเปล่าใน kinglegacy เนี่ย ต้องไปทำความเรียนต้องไปเรียนรู้นะว่าผลใน kinglegacy มันจะโหดหรือเปล่า ช่างแม่งกูไม่ซื้ออะไรไอ้เหี้ย แล้วกูจะเอา quest จากไหนอ่ะเฮ้ย ไอ้ชายให้กูเอา quest จากไหนเอ้ยให้เอา quest จากไหน มี quest ให้ไหมเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมี quest ให้กูไหมเนี่ย เออนี่ไง อ่าโอเคได้มาแล้ว quest กูจะได้สัตว์เอ้ย ต้องมาต่อยกับไอ้พวกเหี้ยนะ มาดิมาดิมาดิมึงเอาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิโอ้โหโอ้โห ไอ้พวกทหารเรือกังกังอ่ะไอ้เหี้ยสู้กูไม่ได้หรอกมา อ่ะให้คิดสังเกตเหรอหรืออะไร มันไม่ใช่ว่ะ โอ้ยเหี้ยมึงโอ้โห มีพุ่งไหมอ๋อนี่ไงพุ่งโอ้ เดี๋ยวนะขออนุญาตโอ้ยให้กูพักให้กูได้พักก่อน แดดแป๊บนึง เออ โอ้โหมึงโอ้โหมึงมึงตามขึ้นมาได้ซะด้วย ไอ้เหี้ย แล้วคือหน้าจอทำไมเออเนี่ย เออเนี่ย โอเคหลุดคำหยาบนิดหน่อยนะ ไปไปเอา quest ต่อ อ่า เฮ้ยมันมีคนมาแย่งกูตีว่ะมึงเลื้อนอะไรวะ อืม smash อืม smash ไอ้เหี้ย smash ตายเลย ทำไมตายนี่ยังสุดทุกคน smash smash ท่านี้ยังตึงครับ smash อ้าวไอ้เหี้ยใช้ไม่ได้ <laughs> อ้าวกูตายซะด้วย ครบทุกตัวยัง ครบแล้วแหละเพราะว่า quest มันไม่ขึ้นแล้ว อ่าโอเคโอเค ทำความเรียนรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ อยากไปสุ่มผลแล้วว่ะ มันสุ่มผลได้ยังวะ ไหนตัวนี้คือตัวอะไร อะไรเนี่ยอันนี้ก็ quest เหรอ smash ไปดิน้อง เฮ้ยความชำนาญหมัดก็เพิ่มขึ้น ความชำนาญหมัดนี่มีเท่าไหร่แล้วมะเนี่ย mastery มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตามมาให้หมดเลยมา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 ตามมาให้หมด เอ้ามันมีเวลสิบด้วยเหรอวะ ว่ามันไป ทำไมเออไหนไหนไหนโอ้โหทำไมไม่ตึงเลย ไอ้ต้องไปได้หมดได้ตังค์เยอะเนี่ย วิ่งไปมาเหลือมา มามา โอ้ smash เออดีไม่ได้ อืมมามาเลยเนี่ย มาดิมาดิตายกูตายกูตาย เฮ้ยตายไงตายไงไอ้เหี้ยตายปะมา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  เฮ้ยสับแพ้ดิเนี่ยตายไปมึงนะเดี๋ยวมันเดินที่ไหนอยากรู้ดิไปไปไปไหนละ อะไรอ่ะ อ่าเพิ่ม power food ไปก่อน เฮ้ยมีสามสิบหกเลยนี่หว่า ไม่ได้ดูนี่กูตายแล้วใช่ไหมเนี่ยมันมันทำไมมันเลื่อนลงเงี้ย อัพไว้เผื่อ โอเค อ๋อกูนึกว่ากูตายแล้วไอ้ห่า เฮ้ยมึงก็ใจเย็นก่อนเฮ้ย ซื้อผลได้ยังซื้อผลได้ยังอยากซื้อแล้วเนี่ย มันมันต้องใช้ Robux เหรอวะเราใช้เงินไม่ได้เหรอ ดูไว้นะครับแบบนี้ <laughs> เฮียทำไมมันต้องใช้เงินวะ ออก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  กูมีตังค์ที่ไหนอะออกดิเฮียไป มันไปทางไหนวะกูลืมได้ไงเนี่ย เออนู่นไง ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าบล็อกนะแบบหมายถึงว่าแบบเคลื่อนไหวช้านู่นนี่ช้า แล้วปัญหาที่แบบมันใหญ่ที่สุดเลยคืออันนี้นี่แหละ สแมัชโอ้โหสแมัชทำอะไรพวกมันไม่ได้เลยวะ นึกว่าจะสแมัชจะช่วยอะไรสักนิดสักหน่อยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย โอ้ตายน้อย